เราก็วาดรูป วาดรูปขึ้นมาเดี๋ยวถ้าไม่ทันบอกเดี๋ยวเราดูโจทย์ไปพร้อมกันก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าไม่ทันเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวดูโจทย์พร้อมกันก่อนจะได้เข้าใจ กล่องของเราหนึ่งกล่องนักเรียน ถ้ามันวางอยู่กับพื้นถ้าพื้นเป็นตำแหน่งอ้างอิง กล่องของเรามีพลังงานศักย์ไหม ทำไมไม่มี
เพราะมันไม่มีความสูง
แต่กล่องเรามีรูปร่างนะจุดตรงไหนที่แทนมวล
จุดตรงกลาง
จุดตรงกลางแล้วตรงกลางอยู่สูงจากพื้นไหม สูงขึ้นมาเท่าไหร่ กล่องเรากล่องเราสูงทั้งหมดเท่าไหร่
0.2
0.4 ใช่ไหม
ครับ
จุดตรงไหนแทนมวลนะ
ตรงกลาง
ตรงกลางดังนั้นจุดตรงกลางสูงขึ้นมาจากพื้นไหม สูงขึ้นมาเท่าไหร่
0.2
ดังนั้นกล่องเราอยู่สูงจากพื้นไหมถ้าเราดูที่จุดตรงกลาง ดังนั้นกล่องเราจะมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงในตัวไหม มีใช่ไหมคะ ลองดูดีๆนะถ้าวัตถุมีรูปร่างเราต้องใช้ศูนย์กลางมวลแทนใช่ไหม อย่าลืมนะคะโจทย์ข้อนี้ถ้ามีการเก็บคะแนนมันน่าออกมากเลยนะ โอเคจุดที่เราจะใช้หา พลังงานศักย์โน้มถ่วงคือ 0.2 ใช่ไหม เรามาวิเคราะห์ตัวอื่นๆว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ โจทย์ให้อะไรมาอีกบ้าง ให้มวลมา เท่าไหร่10 กิโลกรัมแล้วความสูงที่เราจะเอาไปใช้หาพลังงานศักย์โน้มถ่วงเท่าไหร่ 0.4 หรือ 0.2 0.2 นะคะ แล้วค่า G เท่าไหร่ถ้าจะหาพลังงานศักย์โน้มถ่วง ใช้ 10 นะคะแล้วเราก็จะหา EP เราจะหา EP จากสูตรอะไรคะนักเรียน EP เท่ากับ mgh ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะหา EP จาก EP เท่ากับ mgh เราก็แทนมวลแทนเป็น 10 G แทนเป็น และ H แทนเป็น โอเคแทนแบบนี้ดังนั้นพลังงานศักย์โน้มถ่วงของกล่องเท่ากับ20 อะไร20 จูลและอย่าลืมสรุปคำตอบนะคะ แบบนี้เนาะ ดังนั้นถ้าครูถามของกล่องใบที่2 3 4 5 6ที่วางอยู่บนพื้นจะเท่ากันไหม เท่ากันนะคะ ข้อนี้ใครสงสัยไหม เดี๋ยวไปดูขอไข่ก่อน นะคะไปดูขอไข่ก่อนขอไข่หางานในการยกกล่องซ้อนกันใช่ไหม ดังนั้นเราต้องวาดรูปก่อนเพื่อทำความเข้าใจโจทย์นะคะ เรามาดูขอไข่ อันนี้กล่องใบที่1ต้องยกไหม
ยกเอ้ยไม่ต้องยกครับ
ไม่ต้องยกมันอยู่ที่พื้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ต่อไปเราต้องยกกล่องใบที่2ซ้อนบนใบที่1ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราต้องยกกล่องใบที่2ขึ้นไปสูงเท่าไหร่
0.4
0.4 ดังนั้นในการยกกล่องใบที่2สูงขึ้นไปก็คือ 0.4 ใช่ไหม
นะครับ
แล้วกล่องใบที่3ซ้อนบนกล่องใบที่2สูงเท่าไหร่
0.8
0.8 ใช่ไหมเพราะมันอยู่บนกล่องใบที่2แล้วใบที่4ต้องสูงเท่าไหร่
1.2
1.2 เพราะมันอยู่บนกล่องใบที่3ใบที่5ยกขึ้นไปต้องสูงเท่าไหร่
1.6
1.6 และใบสุดท้ายใบที่6สูงเท่าไหร่
2 เมตร
2 เมตรใช่ไหมคะอันนี้คือความสูงในการยกกล่องแต่ละใบขึ้นไปใช่ไหม
ครับ
แล้วสูตรในการหางานเพื่อยกกล่องสูงขึ้นไปใช้สูตรอะไร ยกวัตถุสูงขึ้นไป งานหายังไง W เท่ากับ mgh เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ในที่นี้เราก็ต้องหา mgh ทั้งหมด 5 ครั้งพอเรายก 5 ครั้งใช่ไหม
ครับผม
ดังนั้นเราต้องเขียนความสูง 5 ค่านะคะเริ่มแรกมวลเท่าเดิมไหมของกล่อง